ล่าสุดลุงมนุษย์ถ้ำดิ้นนะครับผมนะล่าสุดนะครับบอกว่าไม่อิจฉาต่อคนไทยนะครับ ที่เห็นนะครับรถเนี่ยแบบเนี้ยเขาบอกว่ามีแต่รถซื้อลาวนะครับคนไทยอวดรวยเฉยๆนะครับ นะครับหลายๆคันมีแต่ลาวนะครับเขาบอกว่ารถมีแต่ลาวมีแต่ผ่อนนะครับ ไม่เหมือนกับคนลาวนะครับคนลาวจะซื้อสดนะครับนี่คือ ลุงมนุษย์ถ้ำมาคอมเมนต์นะครับที่ผมไปถ่ายนะ ไปถ่ายคนไทยใช้รถกระบะนะครับมาขนผัก นะครับเขาบอกว่ามันมันก็เยอะอยู่นะครับแต่ว่ามีแต่รถลาวนะครับมนุษย์ถ้ำบอกว่ามีแต่รถลาว นะครับไม่เหมือนคนลาวซื้อรถสดนะซื้อรถด้วยเงินสดนะครับ นะครับล่าสุดเขามาคอมเมนต์เดือดครับพี่น้อง นะครับเมื่อวานนะครับผมไปถ่ายคลิป นะครับประเทศไทยใช้รถกระบะขนของนะครับเป็นเรื่องจริง นะครับลุงมนุษย์ถ้ำรับความจริงไม่ได้ครับพี่น้องครับเห็นประเทศไทยนะครับรถหลายนะครับรับความจริงบ่ได้นะครับ ที่คนไทยใส่รถดูๆนะครับมาขนของนะครับเพราะว่าอยู่ฝั่งลาว จะจอดโชว์ไว้นะครับ จอดโชว์ไว้ อ่าขับเข้าในเมืองนะครับขับขับไปอวดกันนะครับมนุษย์ธรรมก็ได้อดใจบ่ได้นะครับ นี่แหละครับผมพี่น้องเนาะการยอมรับความจริงมันก็เป็นสิ่งที่บ่ตาย แต่กับลุงมนุษย์ธรรมนี่ครับบอกเลยว่าเราหาความจริงบ่ได้พี่น้อง เห็นบ้านอื่นเมืองอื่นนี่ไรรับได้ดีโอ้พี่น้องครับดิ้นนะครับ นี่ครับเห็นบ่ นี่ครับไม่รู้ว่านะมารถลาวหรือรถซื้อสดผมก็ไม่รู้นะครับพี่น้องแต่ว่าคือคนไทยเขาซื้อรถมานะครับเขาก็มีตังค์นะครับเขาถึงซื้อได้เนาะ จะลาวหรือจะสดจะผ่อนมันก็นะครับ ทุกคนนะครับ นะจะซื้อสดซื้อผ่อนไม่ไม่มีปัญหานะครับขอแค่มีมีเงินจ่ายนะครับ ถามว่าคนไทยซื้อสดไหมมีเยอะนะครับซื้อสดก็มีเยอะซื้อผ่อนก็มีนะครับ ทำไมคนไทยนะครับเขาถึงซื้อสด นะหรือว่าคนไทยทำไมถึงซื้อผ่อนนะครับมันมันหลายกรณีนะครับ บางครั้งคนไทยเขามีรายได้นะครับมีรายได้หลักเนาะนี่แหละครับสาเหตุเขาถึงผ่อนนะครับเป็นบางคน นะครับ คนไทยเขามีธุรกิจนะครับเขามีรายได้แต่ละเดือนละเดือนเขาก็สามารถผ่อนได้ และทำไมคนลาวถึงซื้อสดนะครับคนลาวไม่มีกิจการนะครับนะบางคนก็ นะครับไปทำงานนะครับต่างประเทศไปทำงานที่ไทยนะครับเก็บเงินนะครับ เผื่อจะมาซื้อรถนะครับไล่รถมาแล้ว ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะไม่มีเงินหมุนพี่น้องนี่แหละครับผม เนาะแต่ว่านะครับส่วนน้อยนะครับคนลาวที่ซื้อสดนะก็มีนะครับทั้งผ่อนทั้งลาวเหมือนกันนะครับบางคนก็ลาวปี นะครับลาวรายปีนะคือคนที่บ้านผมก็มีมีเยอะครับที่ ซื้อรถลาวนะครับรายปีก็มีนะครับ เพราะว่ามีไม่มีรายได้แต่ละเดือนนะครับ คือคนที่ทำไร่นะทำไร่ก็ไร่ อ่าไล่รายรับนะครับ ต่อปีอย่างนี้ครับก็เลยลาวรถเป็นรายปีนะครับแต่มนุษย์ถ้ำบอกว่าคนลาวมีแต่ซื้อสด นะครับโอ้โหนี่นะครับผมการไม่ยอมรับความจริงเนาะ นี่นะครับ นี่ครับผมเห็นไหมครับรถเมืองไทยนะครับมีแต่คันแจ่มๆนะครับที่เอามา ขนของแบบนี้นะครับนะถ้าเป็นฝั่งลาวนี่ก็จอดโชว์นะครับ ในบ้านนะครับ ทนุถนอมอย่างดีพี่น้องนะครับถ้าเป็นรถกระบะแบบนี้นะ คือจะทนุถนอมมากครับถ้าเป็นเป็นคนลาวนะ อันนี้ อ่าคนชาติอื่นไม่รู้แต่ถ้าเป็นคนบ้านผมเนี่ยครับแบบนี้นะครับเห็นไหม คันจะสวยงามๆแบบเนี้ย เนี่ยแคปนะครับมีอ่า เหมือนอิซูซุนะครับแคปเนาะนี่ครับ แต่ละคันนี้นะครับโอ้โหเนาะ คือมีแต่กระบะนะครับนะคนไทยใช้จริงๆครับแบบนี้นะครับถึงจะเป็นรถ นะครับผ่อน แต่ก็มีปัญญาส่งนะครับนะมนุษย์ถ้ำมาแซะคนอื่นนะมีปัญญาผ่อนนะครับมีปัญญาลาวแบบนี้ไหมนะครับ ถามว่านะครับเกษตรกรแบบนี้นะครับมีเงินเยอะนะ บอกเลย เกษตรกรแบบนี้นะมีเงินเยอะนะครับ นะครับผมคนไทยมีเงินเยอะนะแบบเนี้ยเกษตรกรแบบเนี้ย ผักเขาขนมาครั้งละสองสามหมื่นนะครับ ยิ่งเป็นทุเรียนหน้าทุเรียนนะครับล่าสุดนี้ทุเรียนโอ้โหนะครับลูกหนึ่งสามสี่ร้อยบาท สิบลูกเท่าไหร่ครับสิบลูกก็สามสี่พัน นะครับร้อยลูก สามสี่หมื่นแล้วครับ นี่ครับผม โอ้โหนะครับบอกเลยนะครับ นะครับเนาะคือนะครับบอกเลยว่า เกษตรกรคนไทยมีเงินนะครับเนาะ เกษตรกรฝั่งไทยมีเงินนะครับทุเรียนล่าสุดนี้ก็โอ้โหนะครับในตลาดนี่เยอะนะครับ ลูกละสามสี่ร้อยพี่น้องครับ สิบลูก นะครับ สี่พันนะครับร้อยลูกก็หลายหลายหมื่นนะครับผมบวกกันไปพี่น้อง นี่คือของจริงนะครับ นี่ครับอยากให้ดูนะ ว่าคนไทยนะครับ คนซื้อสดก็มีเยอะนะครับมนุษย์ธรรมบอกว่าไม่อิจฉานะครับ เนาะไม่อิจฉาเขาบอกว่ามีแต่รถผ่อนรถดาว คือผมอยากให้ดูตรงนี้นะครับนะการซื้อสดซื้อผ่อนไม่ไม่ใช่ปัญหา ปัญหาที่ว่า เนี่ยเขาซื้อรถมาแบบนี้นะเขามาใช้ทำธุรกิจนะครับไม่ได้จอดโชว์ไว้เหมือนเหมือนคนบ้านเรานะ คนบ้านเราบางคนมีตังก็ซื้อมาก็นะครับมาจอดโชว์ไว้เฉยๆนะครับไม่ได้ทำกิจการอะไรมากมาย นี่ครับ บรรยากาศนะ เนี่ยจะเป็นนะครับ เขาจะลงของกันแบบนี้นะครับพี่น้องนะลงของกันแบบ เนี่ยรถก็เยอะนะครับเนาะต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในโซนนะครับโซนลงของ อาจจะโซนสับสนวุ่นวายครับการขับรถก็ไม่ได้ เป็นที่เป็นทางนะครับบางคนก็เข้าเลนซ้ายบางคนก็เข้าเลนขวานะครับพี่น้องเนาะ ผมก็เลยมาถ่ายให้ดูนะครับว่า นะครับเมืองไทย นะครับเขารวยนะครับผมนะคนเกษตรกรแบบนี้รวยนะครับ อันนี้คือรถแบบเนี้ย รถกระบะเนี่ยเขาไม่ได้อะไรมากมายนะ คือขับอย่างเดียวนะครับขับขนของอย่างเดียวรถที่คนไทยใช้นะครับในการท่องเที่ยวคือ เบนซ์ บี เอ็ม Fortuner นะครับ เนี่ย นะครับรถท่องเที่ยวประเทศไทยเขามีอีกคันนะอันนี้คือเป็นรถแบบเนี้ยเป็นรถบรรทุกของทั้งนั้นครับบรรทุกของทั้งนั้นนะครับอยากให้ดูเลย เนี่ยเห็นไหมครับแบบนี้ เนี่ยในตลาดนะครับ เห็นไหมกลางค่ำกลางคืนก็ไฟก็สว่างสบายพี่น้องนี่ครับเนี่ย รถขยะเขาก็มีการเก็บกวาด คือความเป็นระบบระเบียบนะครับเนาะตลาดของประเทศไทยนี่จะจะมีการรักษาความสะอาดเป็นเลิศนะครับเป็นเลิศเลย คือจะกวาดขยะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับอยากให้ลุงได้เห็นว่า ประเทศไทยนะไม่ไม่ไม่โอ้อวดนะครับไม่โอ้อวดคนไทยมีเงินเยอะแต่เขาไม่โอ้อวด คนที่มีนะครับรถหรูๆหราๆเยอะนะครับแต่ คือพูดไปก็นะครับเปลืองน้ำลายเนาะเขาไม่พูดอยู่แล้วครับคนคนมีเขาไม่พูดนะ คือเห็น คนชอบอวดรวยแล้วนะครับบางคน แค่มีตังค์นิดหน่อยก็อวดรวยนะครับเนาะ เห็นคนแถวบ้านผมนี่แหละ คนที่เขามีจริงๆเนี่ยเขาไม่อวดนะเขายิ่งอยาก ยิ่งเก็บความรวยเขาไว้นะครับคนที่รวยจริงๆเขาเขาไม่อวดเพราะว่าเขากลัวคนอื่นรู้ว่าเขารวย นะครับคนที่รวยจริงๆเขาไม่อวดก็เหมือนแบบนี้นะครับ ถึงเขาจะเป็นรถนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับมีแต่รถงามๆนะครับ มนุษย์ท่านบอกว่ามีแต่ รถลาวนะครับโอ้โหมีแต่รถซื้อผ่อน คนรวยๆก็มีเยอะครับคนซื้อเงินสดเขาก็มีเยอะนะนะบ้านเราลาวรถก็เยอะนะครับอย่ามาพูดทับถมนะครับถ้าคุณไม่รู้อะไรจริงๆคุณคุณไม่ต้องพูดนะลุงนะ คุณอยู่ในถ้ำคุณต่อไปนะครับเนาะให้คนที่รุ่นใหม่เขาเขาพูดกันดีกว่าจะได้รู้เรื่องนะครับ อันนี้ผมก็มาตอบคอมเมนต์ให้นะเพราะมาคอมเมนต์ผมหลายวันแล้ว ผมก็มาถ่ายคลิปให้ดูแล้วก็มาอยากให้ดูว่าเนี่ยครับเนาะคือรถแบบเนี้ยรถกระบะแบบเนี้ยคนไทยเขาใช้งานหนักไปเลยเขาไม่เสียดายนะครับเพราะว่านะครับเขาขนของเนี่ย ขายของไม่ สองสามเดือนเนี่ยเขาก็ได้แล้วนะครับเงินหลัก สามสี่ แสนหลักล้านนี่ครับ คือซื้อรถมานะครับเดือนหนึ่ง นะนะครับผมรายได้เขาก็ เหลือๆนะครับผมเนี่ยรถแบบเนี้ย คนไทยเขา ใช้แบบ นะครับไม่เสียดายอยู่แล้วนะครับเพราะมันเป็นรถบรรทุกนะครับเนี่ยเป็นรถกระบะเป็นรถเนี่ยต่อถังนะครับ คือรถแบบเนี้ยคนไทยจะใช้แบบโอ้โห บางคนก็แต่งซิ่งอย่างสวยงามนะครับแต่แต่เขามามาขนของนะ มันก็เป็นรถที่สะดวกสบายนะครับแล้วก็บรรทุกของได้เยอะ นะครับแบบนี้นะครับนะเดี๋ยวมนุษย์ธรรมจะบอกว่า เออนู่นนี่นั่นนะครับมาหาเรื่องตลอดนะครับก็ผมมาตอบให้ดูนะครับว่าสิ่งที่ ลุงเขาอยากเห็นนะครับนี่ครับ เนี่ย มุมมองในตะลงตลาดนะครับมีแต่รถแจ่มๆนะครับผม เกษตรกรไทยนะครับไม่เหมือนฝั่งลาวเรานะ คือตลาดนะครับเห็นไหมครับเนี่ย ผักบุ้งยังเป็นตลาดส่งนะครับยังเป็นสินค้าส่งคิดดูนะครับ ผักบุ้งบ้านเราจะมาขายในตลาดได้ไหมครับเยอะขนาดนี้แต่ประเทศไทยนะครับผักบุ้งนะครับมะเขือ หัวหอมนะครับมาเป็นสินค้า มาเป็นสินค้านะครับ เพราะว่าเขามีตลาดรองรับเขามีผู้บริโภคเยอะ เขามีร้านอาหารนะครับมีหลายๆอย่างเนี่ยครับเนี่ยผัก สามารถขายเป็นสินค้าได้นะครับ แต่บ้านเรานะครับมีนะครับผลไม้รากไม้เยอะก็จริง แต่ไม่มีตลาดรองรับเห็นไหมครับราคามันราคาผลไม้รากไม้ พอแม่ค้าชาวขายจะมาขายนะครับพอเนี่ยนะครับกดราคากันเพราะว่าไม่มีตลาดรองรับนะครับไม่มีผู้ส่งหรือว่าผู้ค้าจะรับไปต่อนะครับแต่ฝั่งไทยเขามีนะเนี่ย มีตลาดรองรับเยอะครับ ทำอะไรก็มีเป็นธุรกิจนะครับปลูกผักบุ้ง ยังเป็นเศรษฐีได้นะครับนะปลูกมะเขือก็ยังรวยได้ เพราะมีตลาดรองรับนี่ครับเนี่ยสินค้า มีแต่สินค้าผักบ้านๆนะครับแต่ทำกำไร ให้เยอะนะครับ ผักบุ้งผักหัวละพานะครับพี่น้อง เนี่ยแบบเนี้ยเห็นไหม เป็นธุรกิจโหนดนะครับเมืองไทย นะครับอย่าอิจฉากันนะครับเนี่ยเพราะว่าเศรษฐกิจเนาะก็ต้องดูดูภาพรวมนะครับ การบริหารด้วยนะครับ เศรษฐกิจจะดีก็ต้องขึ้นกับผู้บริหารด้วยนะครับเนาะบริหารให้แบบนี่แหละ ให้มีตลาดใหญ่ให้มีผู้ค้านะครับ ให้มีตลาดที่รองรับนะครับเรื่องของพืชผัก อันนี้ยังส่วนหนึ่งนะครับนะอันนี้ยังส่วนหนึ่งตลาดใหญ่ๆยิ่งเยอะนะครับอันนี้แค่ตลาดแถวรังสิต ถ้าตลาดไทยนะครับตลาดค้าส่ง สินค้ายิ่งจะเยอะกว่านี้ครับ นี่ครับเห็นไหม จะเป็นผักนะครับผักพื้นบ้านง่ายๆนะครับผักที่สามารถ บ้านผมก็ปลูกได้นะครับบ้านผมก็ปลูกได้นะแต่ว่านี่ครับหน่อไม้ ยังเป็นสินค้านะครับสินค้าเบิ้งครับพี่น้อง หน่อไม้นะครับนะยังเป็นสินค้าที่แบบว่าทำให้มีเงินได้นะครับ เนี่ยพริก นะครับใครก็ปลูกได้พริกนะครับแต่ว่า คุณจะมีตลาดรองรับไหมนะครับ สิ่งนี้แหละที่เรารู้ว่าประเทศไทยทำไมเขาถึงรวย ประเทศไทยทำไมเขาถึงนะครับ เกษตรกรก็สามารถเป็นเป็นเศรษฐีได้นะครับ อย่าดูถูกกันนะครับเกษตรกรฝั่งไทยนี่ รวยเยอะนะครับบอกเลยนะครับผม เถ้าแก่ผมนี่ร้านนะครับ ร้านมะพร้าวแต่ก่อนเนาะ ก็มีรถหลายคันนะ เกือบ เจ็ดแปด คันนะครับ ด้วยนะครับผมคุณอย่ามาดูถูกคนไทยนะลุงมนุษย์ถ้ำนะ นะครับรถแบบเนี้ยเขาใช้งานเขา คือแบบ ใช้แบบไม่ทะนุถนอมนะครับ คนไทย เพราะว่ามีเงินเยอะครับ เนี่ยรถแบบเนี้ย ถ้าบ้านเราเนี่ยโอ้โหนะครับ ไม่เอามาใช้แบบนี้แต่คนไทยเขามาใช้นะครับ เพราะว่ามันคือนะครับ พาหนะที่ทำให้เขามีเงิน นี่ครับ พาหนะที่สามารถต่อยอดได้ คือการขนนะครับ ขนสินค้าเข้ามาขาย ถ้าจะมาเอารถอีแตนเหมือนบ้านเราเนาะ จะเอารถอีแตนมาไม่ถึงด่านหรอกครับนะ ไม่ถึงไม่ถึงไหนครับนะ ไม่ไม่ถึงไหน นะครับทำไมคนไทยถึงใช้รถแบบนี้นะครับ เป็นเป็นคำถามของคนลาวที่เขามักจะถาม นะครับ เพราะว่าเขาซื้อมาแล้วต้องใช้งานครับผมเนาะ ซื้อมาแล้วต้องใช้งาน เพราะว่าจะให้คุ้มนะครับ กับการที่ซื้อรถมาเนี่ยครับ ราคาสี่ห้าแสนหลักล้านก็มีนะครับ เนี่ยทำยังไงมันถึงจะคุ้ม แล้วก็ต้องเอามาขนของอ่าเอามาขนของนะครับ เอามาทำธุรกิจให้มันต่อยอดได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับทุกคนเนาะ ผมก็มาตอบคอมเมนต์ลุงมนุษย์ถ้ำนะครับ เขามาถามนะครับ มาแชร์ผม นะครับ ผมไปถ่ายคลิปมันนั้นนะครับ เขาบอกว่าไม่อิจฉาหรอกนะครับ เนี่ย ส่วนมากเป็นแต่รถนะครับ รถซื้อลาวนะครับ มาอวดด้วยเฉยๆ นี่ครับ เห็นไหม แต่งซิ่งนะครับ สวยๆ ดูๆทั้งนั้นนะครับ โอ้โห นะครับ นะครับ ผมก็อยากฝากถึงลุงนะ ถ้าไม่มีปัญญาซื้อแบบนี้ก็ อยู่เงียบๆนะครับ อยู่ในถ้ำต่อไปเด้อนะครับ อย่าออกมาโซนะครับ ก็มาตอบให้นะ คือรถสวยๆงามๆฝั่งไทยเขานะครับ ซื้อมาเพื่อทำธุรกิจ ถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายครับ นะ ทุกคนก็เสียดายนะ แต่ว่ามันสามารถต่อยอดได้ ให้เขามีเงินมากนะครับ ให้เขาสามารถทำธุรกิจได้ไปต่อนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนนะครับ ผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมนะ มาตอบให้แล้วนะครับ ลุงมนุษย์ถ้ำจะ เป็นอย่างไรก็เรื่องของแกนะครับเนาะ คือแกแชะมาเขาก็ตอบไปนะครับ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ มีความคิดอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์นะครับพี่น้องครับเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับผม